คุณผู้ชมคะโครงการเขื่อนไซยบุรีในประเทศลาวเป็นโครงการที่อยู่บนแม่น้ำโขงตอนล่างนะคะซึ่งประชาชนคนไทยตื่นตัวกันมากในเรื่องนี้นะคะและพยายามที่จะต่อต้านไม่ให้เกิดการผลักดันโครงการนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือบริษัทไทยนะคะตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วและเตรียมที่จะเดินหน้าก่อสร้างเต็มที่ค่ะผู้สื่อข่าวไทย PBS ได้ลงพื้นที่พบว่าชาวบ้านของสปป.ลาวเองอาจจะได้ข้อมูลไม่รอบด้านนะคะความตื่นตัวก็ยังไม่เท่าของคนไทยค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
การออกหาปลาด้วยเรือเล็กๆและอุปกรณ์ประมงแบบดั้งเดิมยังเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ตลอดเมื่อล่องตามลำน้ำโขงจากเมืองหลวงพระบางไปยังแขวงไซยบุรี เช่นที่บ้านเมืองคายชาวประมงกลุ่มนี้มีรายได้หลักจากการหาปลาแม่น้ำโขงและวันนี้เป็นอีกวันที่พวกเขาโชคดีได้ปลาขนาดใหญ่ตัวนี้ซึ่งจะขายได้ราคากว่า1 ล้านกีบหรือไม่น้อยกว่า 5,000 บาทเลยทีเดียว ชาวบ้านบอกว่าในแต่ละวันยังคงหาปลาได้มากตามปกติพอที่จะเลี้ยงครอบครัวแต่โอกาสที่จะได้ปลาใหญ่ขนาดนี้นับวันจะยากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่แน่ใจนักว่าเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงทางต้นน้ำในประเทศจีนจะเป็นสาเหตุอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่แต่ก็สังเกตเห็นว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงขึ้นลงอย่างผิดปกติในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
บางครั้งข่าวก็มัน ได้ยินเรื่องนึงก็ว่ามันจีนปล่อยน้ำเขื่อน แล้วน้ำขึ้น <laughs> ส่วนหลายมันฤดูนี่มันขึ้นธรรมชาติ
แต่เคยได้ยินว่าเขื่อนจีนปล่อยน้ำแล้วน้ำขึ้นขึ้นลงลงเคยได้ยินไหม
ก็เคยได้ยิน แต่ว่าบ่เห็นแต่ว่าเคยได้ยินแต่ว่าฝุ่นทีเบานะ แต่มีความจริงหรือบ่บ่รู้เลย
ความอุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติของแม่น้ำโขงมอบให้สามารถดูได้จากตลาดตามหัวเมืองใหญ่อย่างที่ตลาดหลวงพระบางทุกเช้าจะมีปลาแม่น้ำโขงทุกขนาดส่งมาจำหน่ายที่นี่รวมถึงผลผลิตการเกษตรอื่นๆที่ล้วนเป็นผลพลอยได้จากแม่น้ำโขงเช่นกัน แม่น้ำโขงจึงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่สร้างความมั่นคงทางอาหารหล่อเลี้ยงคนลาวทั้งประเทศ แต่ความเปลี่ยนแปลงสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงเมื่อทางการลาวเริ่มเดินหน้าโครงการเขื่อนไซยบุรีซึ่งจะสร้างกั้นแม่น้ำโขงที่บ้านห้วยซุยแขวงไซยบุรีเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด 1,260 เมกะวัตต์ขายให้ประเทศไทย ทีมข่าวลงพื้นที่พบว่าขณะนี้บริษัทช.การช่างของไทยซึ่งเป็นผู้ได้รับสัมปทานก่อสร้างได้ทำการสำรวจชั้นหินและกำหนดแนวก่อสร้างสันเขื่อนแล้วขณะที่ชาวบ้านห้วยซุยก็กำลังรอการอพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเช่นเดียวกับชาวบ้านอีกไม่น้อยกว่า 2,000 คนที่บ้านจะต้องถูกน้ำท่วมพวกเขาบอกกับเราว่าไม่ได้คัดค้านการสร้างเขื่อนเพราะเชื่อว่าจะนำความเจริญมาให้และคงไม่มีผลกระทบต่อการหาปลาที่เป็นอาชีพหลัก ต่างจากในไทยและเวียดนามที่ภาคประชาชนออกมาคัดค้านเขื่อนไซยบุรีอย่างหนักโดยอ้างอิงบทเรียนจากเขื่อนจีนที่มีผลกระทบต่อระดับน้ำและทำให้ระบบนิเวศริมแม่น้ำโขงเสื่อมโทรม
xayaburi อยู่ในเขตลาวก็จริงแต่ว่ามันต้องฟังว่าเพื่อนคิดยังไงกัมพูชาไทยเวียดนามคิดยังไง นี่เขามีมติร่วมกันเขาคิดร่วมกันบอกว่าควรจะเลื่อนเวลาศึกษาออกไปไม่ควรจะสร้างในตอนนี้เพราะว่าข้อมูลยังไม่พร้อมหรือการรายงานสิ่งแวดล้อมที่ช.การช่างทำมาบอกว่าผลกระทบเพียงน้อยนิดเนี่ยมันขัดแย้งกับที่ MRC เขาวิจัยออกมาอย่างเช่นตรงกันข้าม
การขาดส่วนร่วมและไม่ได้รับข้อเท็จจริงของชาวลาวเกี่ยวกับเขื่อนนี้อาจทำให้ไม่มีเสียงคัดค้านในลาวทำให้เขื่อนไซยบุรีสามารถเดินหน้าโครงการต่อไปได้และหากแรงกดดันจากรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงมีน้ำหนักไม่พอเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงแห่งแรกเขื่อนนี้ก็จะเป็นบรรทัดฐานให้โครงการเขื่อนแม่น้ำโขงอีกนับสิบเขื่อนเกิดตามมาอย่างแน่นอน